ชอบไปหมดเลย
เก้าร้อยค่ะ เต็มแปดร้อยนะ
หนูก็รู้สึกว่า The Planner ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ
The Planner Education is one of the best choice that you can think of.
เอ่อชื่อปันปันนะคะ แล้วก็กำลังเรียน SAT Math อยู่ค่ะ
ชื่อโมจิค่ะ ตอนนี้ก็เรียนเป็น SAT ของวิชา Math กับ IELTS อยู่ค่ะ
Hello, my name is Faye. Yeah, I'm currently taking the S A T math course for to apply for my university application.
ก็อันแรกนะคะก็ทำ past paper เก่าเยอะๆเลยค่ะ อันที่สองก็จะเป็นการที่เราใช้เวลากับมันเยอะๆค่ะ แล้วก็ให้เวลาในการทำข้อสอบเก่า แล้วก็อันที่สามก็เป็นการที่ติวกับ The Planner ค่ะ
First, what the teachers told me is to eliminate, um, as much incorrect answer as possible, and second, be like to try to improve like the mistakes or the time that you can control.
ข้อแรกในการเตรียมตัวของหนูก็คือทำโจทย์ตอนตีสาม รู้สึกว่าเหมือนมันเป็นเวลาที่สมองหนูแล่นที่สุดก็เลยทำเวลานั้นโอ้ยไม่โหดปะแต่มัน work นะพี่ต้องลอง ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เก้าร้อยค่ะ เต็มแปดร้อยนะ
ก็น่าจะประมาณ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ อยากได้ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าๆค่ะ
Like optimistically, I would like to get like seven hundred fifty or more, but seven hundred is really amazing for me. Uh, after I'm taking the S A T math course at the Planner, I feel more confident. The scale is probably like eight out of ten. Before it would be like two.
ก่อนมาติวก็ประมาณ สามสี่ ค่ะ แต่พอติวกับ The Planner ปุ๊บก็ความมั่นใจก็ขึ้นมาเป็น แปดเก้า เลยค่ะ
คิดว่าเรามั่นใจเท่าไหร่ หนึ่งร้อยไป เราต้องแบบ เราต้องเกินเข้าไปเนาะ
So I'm a cat person, so I love playing with cats, and I think music helps you to like reduce stress. So listening to music and watching movies is very effective. ข้าวกล้องกับเกี๊ยวซ่า
ปันก็จะออกไปเดินเล่นค่ะ ปันว่าเดินเล่นนี่ช่วยสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ซื้อของหาอะไรกินค่ะ แล้วก็ออกไปหาเพื่อนบ้างค่ะ ไม่รู้ ชอบไปหมดเลย
นอนกับพูดเยอะๆค่ะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ช่วยได้จริงนะเว้ย เวลานอนเราก็ไม่ต้องคิดอะไร สมอง shutdown เลย กับเวลาพูดเยอะๆอะวิธีการ relax อะคือการขยับปากเยอะๆ กินชานมไข่มุก การพูดช่วยได้เยอะจริงๆ ไม่งั้นก็หัวเราะแบบแนนโนก็ช่วย <laughs> อย่างเงี้ยหรอ แต่แนนโนเขามีวิธีหัวเราะจากท้องใช่ปะ อย่างเงี้ย
If you want to get into like the top universities, the Planner Education is one of the best choice that you can think of.
ถ้าเกิดอยากเข้ามหาลัยอินเตอร์นะคะ หนูก็รู้สึกว่า The Planner ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ก็เลยอยากจะชวนให้มาเรียนเยอะๆนะคะ
Come on baby เราต้องมาเรียนแล้วว่า เฮ้ย สนุกเว้ย ต้องลองเว้ย